สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจูนนะคะ ทีมงานฟอร์ดแจกแหลก หรือฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูนนะคะ วันนี้เรามี Ford Ranger รุ่น XL+Sport นะคะ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา 689,000 บาท จัดโปรพิเศษจริงๆ ใช้เงินออกรถเพียง 29,000 แต่งเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่แค่ 8,800 บาทเท่านั้น เรามาดูกันค่ะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้าง เชิญชมเลยค่ะ ตั้งแต่กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น FORD Ford นะคะทรง Raptor นะคะ แล้วก็มีไฟ LED เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ทั้ง 3 เส้น FORD Ford เนี่ยเป็น3มิติลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำขอบจะเป็นสีแดง หรืออยากได้เป็นสีอะไรนะคะ สามารถ request มาได้นะคะ ด้านล่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ไฟตัดหมอกไม่มีมากับตัวรถแต่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ด้านบนครอบไฟหน้าค่ะ คิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ ยางเป็นยาง all terrain ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้ยางแบบไหนนะคะ ยางเหมาะกับทุกสภาพถนนจริงๆ ตัวนี้ลูกค้า request มานะคะ อยากได้เป็น Hankook นะคะ AT 2 2นะคะ มาดูต่อด้านบนค่ะ ด้านบนเป็นสกู๊ปนะคะ บนฝากระโปรงเป็นแบบ two-tone สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านตรงกลางสวยงามจริงๆเลยนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะ ลายกราฟิกบนฝากระโปรงด้วยนะคะ มาต่อด้านลายกราฟิกนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็น4x4แต่อย่างใดแต่ลูกค้าอยากเลือกเป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger Wildtrak นะคะ สีจะเป็นสีเทาค่ะ จะมีคำว่า Wildtrak สีแดงตัดเพื่อความสวยงามนะคะ มาดูต่อภายในรถแค่ฟิล์มนะคะ ฟิล์มเราไม่ได้เปิดภายใน ภายในก็จะมีจออยู่แล้วตัว 2021 เนี่ยมีจออยู่แล้ว ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ คนที่อยู่ภายนอกมองเข้าไปไม่เห็นแต่คนภายใน มองออกมาค่อนข้างสว่างค่ะ กันสาด4ชิ้นค่ะ ตัวนี้นะคะมีช่องแคปด้วย แล้วก็มีราวหลังคาด้านบนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำ roll bar เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้นอกจากครอบไฟหน้าแล้ว เดี๋ยวครอบไฟท้ายเราดูนะคะ เรามีเบ้ามือเปิดกันริ้วรอยให้ลูกค้าด้วย มีคำว่า Ranger สีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์รถรุ่นนี้เป็นรถ Ranger นะคะ roll bar Outlander ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นเวลาเบรกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นครอบไฟท้ายพร้อมกับตัวนี้กันชนท้ายนะคะแบบเหล็ก มีห่วงโอเมก้าให้ ตัวนี้เราติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้าน ตัวลายกราฟิกนะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมคำว่า Ranger และลายสาดโคลนให้ ส่วนคำว่า Ranger ตัวนี้ XL+Sport มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ สวยเหมือนตัว XLT เลย รวมๆตัวนี้ก็แต่งประมาณนี้เดี๋ยวเราดูรอบคันกันอีกทีหนึ่งนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมีคลิปใหม่คลิปดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ดูรอบคันชัดๆกันอีกรอบหนึ่งก็ไฟแนนซ์ค่อนข้างผ่านง่ายค่ะ เพราะว่าเราจัดให้ลูกค้าดาวที่ 20% นะคะ ผ่อนเพียง 8,800 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ใครไม่รีบจับจองก็เสียดายเหมือนกัน ลองสอบถามเข้ามาค่ะที่เบอร์ 0885038507 หรือ add ID Line มาได้ Ford ปทุมค่ะ FORD Ford ปทุม PATHUM ค่ะ แล้วเจอกับครูจูน ทีมงาน Ford แจกแหลกใหม่ค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ